สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคอนโดน่าสนใจมาแนะนำนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ ขายเสื้อผ้าหรือว่าคนที่ เปิดร้านอยู่ที่ แถวราชประสงค์แถวประตูน้ำแถวแพลทินัมนะครับ คอนโดนี้เป็นหนึ่งห้องนอนนะครับไซส์ สี่สิบห้า ตารางเมตร ค่าเช่าหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง นะครับ ห้องนี้มีระเบียงกว้างนะครับ แล้วก็ บริเวณห้องนอนจะมี กระจกกั้นนะครับ จะมีแพนทรีนะครับมีเตาไฟฟ้ามีเครื่องดูดควันด้วยนะครับ มาแต่ตัวก็ อยู่ได้เลยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ครบ เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ห้องนี้จะเป็นวิว ทิศใต้นะครับลมจะเข้ามาตลอด อที่เห็นตรงนั้นก็คือ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นสวน ปทุมวนานุรักษ์นะครับ วิวดีมากนะครับ ทิศใต้ วิวไม่บัง ลมเข้าตลอดนะครับแล้วก็มีสวนเขียวๆให้ มองชื่นใจนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับขายเสื้อผ้า พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ ตลาดเดอะแพลตินัมประตูน้ำนะครับ สนใจอยากจะเช่าห้องก็นัดเข้ามาดูห้องได้นะครับตาม รายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับ ห้องนี้บิ้วอย่างดีเลยครับ ห้องน้ำจะ แยกส่วนเปียกแห้งนะครับ ห้องน้ำก็กว้าง ครับ ไซส์ สี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ